ไปเหมือนไปเดบิวต์30 คนที่เป็นชาวจีนแล้วก็ 6 คนจาก 6 ประเทศค่ะ
เดี๋ยวลืมท่าบ้างเดี๋ยวลืมเนื้อบ้างอะยังไง
ใช่ คือถามว่าเตรียมพร้อมไหมก็เตรียมนะคะ แต่บางทีพอไปตรงนั้นมันช็อตน่ะ ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเนาะ สักครั้งในชีวิตเราไปดีกว่า
ดาวิไปทำอะไรจีนคะเล่าให้ฟังหน่อยเล่าให้ฟัง
ไปร่วมรายการค่ะ ก็ไป
เออ
เป็นรายการชื่อว่า Sister Who Make Wave ค่ะ ก็
เออ
ไปเหมือนไปเดบิวต์
ว้าย อันนี้หลุดปากเลยเหรอ
เนี่ย
เออมันไม่รู้เลยไม่รู้เลยนะเนี่ย
เจอปุ๊บหรอยังไง
ไม่ใช่ อาย
เอา เกิดอะไรขึ้นน้องใหม่
ไม่ก็คือเดบิวต์มันเป็นรายการที่เหมือนเอาคนที่เหมือนเคยเดบิวต์มาแล้วมาเดบิวต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า
อ๋อ
สำหรับใหม่เองใหม่ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ เพราะว่าเป็นนักแสดงเนาะ
อ่าอ่า
แล้วได้แบบได้ไปร้องได้ไปเต้น
อืม
ในรายการนี้มันแบบ เป็นสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
เออ
ก็เลยเกินฝันมากๆดีใจ
ประหม่าไหมพี่ใหม่เพราะว่าเราไปตรงนั้นแล้วคือมันไม่ใช่เมืองไทยมันเป็นต่าง
แต่กับ
สุด
ร่วมงานกับ
ประเทศ เออ
ๆสุดๆหนูแบบหนูไม่รู้จะอธิบายให้พี่ๆเข้าใจยังไงเลยว่าการที่เราแบบไปอยู่ตรงนั้น
เออ
แล้วมัน เหงามากๆเหมือนกันที่แบบ
เออ
แต่เพราะเราไม่รู้เราจะคุยกับใครใช่ไหมคะแต่ว่าพี่เขาจะมีล่ามในหูให้เรา
เออ
แล้วก็โชคดีที่ใหม่มีแบบมีเขาเรียกว่าเจเจ
อ๋อ อ่า
เจเจคือพี่สาวที่น่ารักค่ะเขาก็จะแบบคอยพูดภาษาอังกฤษ
อ่า
หรือถ้าสมมติเราพูดกันไม่รู้เรื่องเงี้ยเราก็ใช้แบบ body language แบบ
อ่าปั๊บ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 เออ
ใช่แล้วก็มันก็จะน่ารักแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ
คือรายการนี้เขาเป็นการเอาศิลปินหลายๆชาติมาเดบิวต์ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอพี่ใหม่
ก็จะมี 30 คนที่เป็นชาวจีนแล้วก็ 6 คนจาก 6 ประเทศค่ะ ใช่ก็จะมีไทยมีเวียดนามมีฝรั่งเศสแล้วก็
อ๋อ
มีเกาหลีด้วยค่ะ ใช่
เรา
อ๋อ
ก็
ย้อนกลับไปทำไมเพราะความเป็นดาวิกาทุกคนแบบรู้จักอยู่แล้วทำไมถึงก้าวเข้าไปเพื่อจะเดบิวต์อะ
อืม
ใหม่รู้สึกว่าใหม่เองอยาก ลองทำอะไรใหม่ๆในชีวิตเนาะเพราะว่าใหม่เองอะถามว่าร้องเก่งไหมก็ไม่เก่งเต้นเก่งไหมก็ไม่เก่ง
เออ อืม เออ
ดังนั้นถ้ามันมีโอกาสที่จะได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ไปอยู่ท่ามกลางคนที่เรารู้สึกว่าแบบเราจะได้เรียนรู้จากเขาอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม อืม
ภาษาจีนถ้าใหม่ไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นใหม่คงไม่ได้มีความกล้าหรือโอกาสที่จะได้ใช้ภาษาจีนแน่ๆก็เลย
โอกาสได้ใช้อืม เออ
อ่ะสักครั้งในชีวิตเราไปดีกว่าแล้วเราลองไปดูเราไม่รู้หรอกปลายทางเป็นยังไงแต่ว่าเราลองไปเต็มที่แล้วก็ไป
เออ อืม
enjoy ดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งพี่ใหม่ก็ได้มีมกลับมาเยอะเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวลืมท่าบ้างเดี๋ยวลืมเนื้อบ้างอะยังไงฮะ
ใช่คือใหม่ไปใหม่ต้องใหม่ไปแบบ เหมือน คือถามว่าเตรียมพร้อมไหมก็ เตรียมนะคะแต่บางทีพอไปตรงนั้นมันช็อตน่ะ
เออ เออมันตื่นเต้น
โอ้มันตื่นโอ้มันตื่นมากทุกคนใหม่แบบ
เออ
นี่คือเด็กใหม่เลยนะ
เฮ้ยมันตื่นมากนะมันแบบ
เออ
stage สวยมากแล้วแบบลองแล้วมีคนมาเชียร์เป็นพันคนแบบเหมือนเราอยู่ในคอนเสิร์ตจริงๆมันแบบ
เออ อ๋อ
เฮ้ยเราไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้มาก่อนมันก็เหมือนทั้งช็อตเวทีทั้งตื่นเวทีทั้งแบบพังพินาศเหมือนกันค่ะแต่ว่าผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่า
เออ
พี่ๆด้วยแล้วก็ฝึกซ้อมทีมดีก็ขอบคุณมากเชียร์
อืม ตอนนี้รายการจบแล้วใช่ไหมพี่ใหม่
รายการนี้มัน
รายการยังไม่จบค่ะก็มีการถ่ายทำไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็
อืม
ใช่ค่ะมันก็ตอนนี้เพิ่ง on ไป stage เดียวเองทุกคน
อ่า
แต่เดี๋ยวต้องบินไปอีกไหมคะ
เดี๋ยวจะมีเรื่อยๆใช่ไหม
เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
ประมาณกี่เดือนนะคะที่แบบต้องใช้เวลากับรายการนี้
อาทิตย์ไปครั้งหนึ่งก็ประมาณ 7-9 วันแล้วก็บินไปเดือนละ2ครั้งค่ะ
อืม โอ้โหก็เกือบเต็ม
ก็ครึ่งเดือน
ก็เยอะนะ
เดือนครึ่งเดือนหายไป
ครึ่งเดือนใช่เพราะว่ามันจะมีแบบถ่ายแบบ
ถ่ายเก็บไว้แล้ว
ถ่ายแบบว่าถ่ายอยู่ในห้องซ้อม
เออ
อ่าเบื้องลงเบื้องหลังอะไร
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ต่าง
แต่เราเอาเพลงเราไปร้องแล้วมีภาษาจีน
ใช่อันนั้นเป็น stage แรกที่พี่ๆเขาให้เตรียมตัวจากไทยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
ๆเออ
introduction ประมาณนั้นค่ะแล้วก็ หลังจากเนี้ยจะเป็น stage ที่ ร่วมกับกลุ่มของพี่ๆแล้วเราก็ต้องไปเลือกเพลงเลือกทีมใหม่ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใหม่จะมีภาพหลุดๆแบบช็อตไมค์ช็อต feel อีกเยอะมากทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่า
อืม ถ้า คนอืม
ใหม่ก็จะบอกทุกคนเลยว่า เออเราเป็นนักแสดงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะทำให้เต็มที่เท่าที่เราจะทำได้
อ่า แล้วคนที่จะเป็น winner จะได้อะไรที่ไหนเดบิวต์เป็นศิลปินที่นู่นเลย
เดบิวต์ค่ะเดบิวต์ที่จีนค่ะก็จะได้เป็นวง
อ่ะแล้วคือเราใหม่คือถ้าสมมติถ้า
ก็ สมมุติไปถึงใช่ไหม
ไปถึงตรงนั้นแล้วเราจะยังไงอะเราต้องไปอยู่ที่นั่นนะ
เออ
หนูก็อยากไป
โอเค
เออ
หนูก็พร้อม
พร้อมเนาะเออ
อ๋อ
หนูก็พร้อมหนูก็พร้อมหมาย
คือแปลว่า
ลาแล้วเมืองไทยเหรอพี่ใหม่
ถึงว่า
เออ
ไป
เฮ้ยเศร้า
อยู่
อยาก
นะ
ก่อน
กลับมาอยู่อยากกลับมาอยู่
พี่สิง เอออย่า
ไม่ไปไม่ไป
คนไทยคิดถึง
ไม่ไปไม่ไปอยู่แล้วไม่ไปอยู่แล้วแม้อยู่ยังไม่เริ่มถ่ายเลย
อ๋อโอเค
ก็คือแปลว่า
แม้อยู่ยังไม่เริ่มเลย
เราก็อยากฝันที่ไปถึงตรงนั้นใช่ไหม
คือใหม่รู้สึกว่าใหม่สามารถ manage ได้ค่ะถ้าสมมติใหม่แบบทำได้แล้วก็โอกาสมันมาแล้วสักครั้งในชีวิตถ้ามันไปถึงขั้นนั้น
อ่า
ก็ดีค่ะ
พอเมื่อกี้ใหม่พูดว่าที่อยากไปลองอ่ะเพราะแบบว่าเออเราอยากที่จะเรียนรู้อะไรไปมันได้อะไรกลับมาบ้าง
หุยได้เยอะเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะใหม่รู้สึกว่าเจเจแบบใหม่จะเรียกว่าแบบ
อืม
เจเจที่อยู่ในรายการชาวจีนนะคะ
ค่ะ
คืออย่างแรกเลยเขาทำงานหนัก
อืม
แล้วเขาอดทนแล้วเขาไม่เกี่ยงเหนื่อยเลยอะค่ะอันนี้สิ่งหนึ่งที่ใหม่รู้สึกว่าใหม่ได้คือความอดทนความ
อืม อืม
เข้มแข็งจากผู้หญิงชาวจีนที่แบบใหม่ได้ไปสัมผัสแล้วโอ้ใหม่นับถือเขามากกลับมาใหม่ก็แบบใหม่รู้สึกว่าความสู้งานใหม่เยอะมากขึ้นแล้วใหม่ก็เข้าใจคน
เออ
ใหม่เข้าใจคนที่ทำงานหนักมากขึ้น
อืม
คือตี 5เขายังซ้อมร้องเพลงอยู่เลยอะค่ะ
โอ้
ใช่ในขณะที่ใหม่อะหลับไปตั้งแต่4 ทุ่มแล้วอะ ใช่คือใหม่แบบโอ้โหพี่เขาแบบเก่งมากจริงๆแบบ
เออ
สุดยอด
แล้ว feedback แฟนๆชาวจีนล่ะคะเป็นไงบ้างได้ฐานแฟนคลับขึ้นเยอะเลยไหม
อันนี้ต้อง เยอะขึ้นไหมพี่ใหม่แฟนคลับ เออ
มีตื่นเต้นเขาเรียกชื่อใหม่ค่ะ
แต่
ใหม่เลย
ใหม่เลย
เออ
ใช่เขาไม่เรียกว่าดาวิกาเขาเรียกใหม่เพราะว่าชื่อใหม่เป็นเหมือนแบบชื่อของเขาแบบที่นั่นมีชื่อใหม่อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
เขาจะโกนไม่ไม่ใช่ใจโยใจโย
ออกเสียงนี้ได้อืม เออ
แสดงว่าฐานแฟนคลับ
กำลังใจเต็มเปี่ยม
ฐานแฟนคลับก็คือฐานแฟนคลับก็คือแบบเยอะขึ้นเลยเหมือนกัน
ก็เริ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะก็ถือว่ามาเพิ่มได้อีก
ถ้า
ใช่
ไปได้ดีนี่คือ
เพราะมันอยู่ได้เพราะโหวต
เออ
ถ้าไปได้ดีพี่ใหม่อยากจะไปตีตลาดที่จีนแบบจริงจังการ
คะแนนโหวต
เพราะตอนนี้ฐานแฟนคลับก็แน่นแล้วไง
แสดงหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็ทำคอนเทนต์ให้ไปแล้วนะ
เออ
เออ
นิสาค่ะหนูว่าทักนิสาไป
ค่ะ
แล้วนิสาก็จัดการให้แบบทั้งหมดใหม่ไม่ได้จ่ายตังอะไรเลยคือทุกคนมาเพราะมาด้วยใจค่ะแล้วก็
เออ อ๋อเหรอ เออ
นิสา ใช้เวลาอยู่กับใหม่ประมาณ7 ชั่วโมงคลิปนั้นนะคะ
อ๋อ
ก็เลยแบบเอ้ยนับถือจิตใจคนทำคอนเทนต์มากอ่ะ
แต่ก็คุ้มค่าเนอะออกมาสวยงาม
ก็ดีค่ะก็ นิสาหา
หาให้
ใช่แล้วก็เอาคนที่แต่งงิ้วอะค่ะก็มาจากโรงงิ้วจริงๆก็มาทำผมให้อะไรเงี้ย
อืม
นิสาเก่งนะหาได้หมดเลย
มีเบื้องหลังมาให้ชมไหมพี่
มีค่ะได้ดูได้ค่ะเดี๋ยวนะคะนิสาน่าจะทำคลิปเบื้องหลังค่ะแต่ในคลิปจะเป็นใหม่ที่แบบ
ลงแล้วเออ
งองแงสุดๆเพราะว่า
เออ
เข้าชั่วโมงที่4แล้วใหม่อยากกลับบ้านแล้วไงพี่แจ๊คใหม่ก็แบบ
มันอ่อมมันอ่อม
ใช่ มันคนที่ทำคอนเทนต์นี่นับถือจิตใจมากแล้วมันมี
ต้องสู้เนาะ
breakdown มันต้องทำแบบปากต้องเป๊ะ ตัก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 
ไม่ใช่อันนั้นอโศกาคนละอัน
อ๋ออันนั้นคนละอันอ๋อ
เอองานหนักมาก
เออ
เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ
อย่ากัดฟันพูด
เริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ
เออ
ดูแลค่ะก็ดูแล
คือต้องเติมวิตามินอะไรยังไงตลอดเลยนะพี่ใหม่เพื่อแบบบูสต์ร่างกาย
ใช่ค่ะใหม่ก็คือคุณหมอที่รู้จักกันก็ ปรุงยามาให้ค่ะ
ปรุง
ปรุงยาเลยเหรอ
สังกุงห้องเครื่องอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ปรุงยา
เป็นยาอะไรยา
แผนจีน
ปรุงยา
จีน
เหรอ
ไม่ก็ปรุงยาแบบเป็นอัดเม็ดมาค่ะ
อ๋อ คือแบบเป็นสูตรเฉพาะเราโดยเฉพาะ
ปรุงยามาให้ ใช่กวนแบบปรุงยาแบบสุดๆเลยเพราะว่าใหม่ไปเจาะเลือดแบบ
ปรุงยาเออ
เหมือนเจาะเลือดที่เป็นแบบพวก
ตรวจ
ที่เขาเจาะกันเยอะๆทำวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อดูทุกอย่างในร่างกายนะคะ
เออ ว่าเราขาดอะไร
เจาะไป13หลอด
อืม
เลือดนะคะ
เจาะเลือดไป13หรอ
<laughs> ใช่
กี่ซีซีอ่ะ
โหเนี่ยนับ13
เออ
แต่ว่ามันก็ดีค่ะมันจะได้รู้ว่าเราขาดอะไรบ้างก็ ปรุงมาให้เป็นแบบ
อืม
ให้กิน
เป็นยาแบบลูกกลอนที่แบบ
ไม่ใช่เป็นยาวิตามิน
ไม่ใช่อะไรอ่ะ
เป็นหม้อ
ที่แบบว่าน้องขาดวิตามินอะไรหมอเขาทำมาให้
จริงเหรอเป็น จริงตลกนะ เราเล่นอยู่
เป็นวิตามินเป็นวิตามินเป็นวิตามินวิตามินใช่ก็ปรุงมาพิเศษสำหรับช่วงนี้ค่ะ
วิตามินจะได้
เออ
ไม่ต้องพกหลายเม็ด
ใช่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 
เออ
อ่ะแต่ว่าเห็นว่าไปเติมพลังมาด้วยไปเที่ยวมา
อ๋อนั่นแหละนั่นแหละ
อ๋อ
อ๋อได้ไงนั่นน่ะ
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวน่ะ
เนี่ยใช่เลย
เออน่ะ
เพื่อน
ยังไงยังไงไหมคะ
ด้วย
ไม่
ทริป
เออ
อ๋อ
นี้ว่ะ
ญี่ปุ่นยังไง
ไม่ได้รำคาญ
ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่
เพื่อนอ๋อนึกว่ารำคาญ
ไปเติมเพราะว่าไปเติมพลังมาไปเติมพลัง
ญี่ปุ่นยังไงพี่ใหม่
ใช่คือที่ไปอะค่ะเพราะว่า
มา
คุณแม่เนี่ยอยากไปดูซากุระ
ไปเที่ยว อ๋อ
แค่นั้นเลย
ซากุระบานช่วงนี้พอดี
ใช่ก็ไปซัปโปโรค่ะเพราะว่าเหมือนแบบ โตเกียวไม่มีแล้ว
อ่า
ถ้าไปช่วงนี้มัน late ช่วงนี้ late ค่ะก็เลยต้องไปที่ซัปโปโรแล้วก็
เออ
ไปครั้งนี้เหมือนแบบเหมือนใหม่ก็ได้เติมพลังด้วยเพราะว่าพาคุณแม่ไปด้วยแล้วก็พอแม่แบบมีความสุขแล้วก็
เออ
happy
ผมแตกตายเหรอฮะหรือยังไง
เราเขินอะไรเราเขินอะไรก่อนเราเขินอะไรเราไม่ได้ถามอะไรเลย
ไม่รู้ว่าใหม่ตอบ คำถามไปแล้วมันก็ดึงผมไปด้วยอ่ะ
ผมร่วง
เรายังไม่ได้ถามอะไรเลยเธอเขินอะไรก่อน
เครียดใช่ ผมร่วงแล้วตอนนี้ไม่บอก
นี่ยังไม่ได้ถามเรื่องผู้ชายเลยอะ
เออยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้เอ่ยชื่อเลยเนี่ย
เออ
เตอตามไปเหรอหรือยังไง
จะเขินอะไรก่อน
พี่เต๋อไปด้วยกันค่ะแม่พี่เต๋อพาคุณแม่พี่เต๋อคุณแม่หนูแล้วคุณน้าหนูไปด้วยกัน
อ่า อ๋อ สองครอบครัวไปด้วยกัน
ก็เป็นทริปแบบเหมือนแบบ เป็นทริปแบบให้ผู้ใหญ่มีความสุขอ่ะใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้วางแผนนานไหมพี่ใหม่หรือว่าแบบปุ๊บปั๊บว่างปุ๊บไปเลย
ครอบครัว
สักพักหนึ่งค่ะเพราะว่าคิวพี่เต๋อยาก
อ๋อยากกว่าใหม่อีกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กว่าหนูอีก
พี่หมอ
คือเขายากกว่าเธอ
ใช่ค่ะคิวเขายากกว่าหนูเขามีหนังสองเรื่องเขามี เขียนบทเขามีรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหม่ไม่มีอะไรเลย
นี่คือเราเล่าหรือเราบ่น
บท
บนแต่ก็ happy เนาะ
ไม่ แต่ใหม่ happy เพราะว่าใหม่แบบสามารถล็อกล่วงหน้าได
นี้่ก็ถือว่าได้แบบฮิวใจเราเป็นแบบกำลังใจให้แบบร่างกายแข็งแรงด้วย
ใช่น้ำหนักเพิ่มมาโลหนึ่ง
เออ
เออ
นี่
อะไรนะ
5 วันเพิ่มมาโลหนึ่ง
เอ้
โอเค
อยากมี moment ดีใจเพราะน้ำหนักขึ้นจัง
ย อยากมี moment นี้
ดีใจที่น้ำหนักขึ้น
เออ
อยากมี moment
เสียใจแล้ว พาเที่ยวเปล่ายังไงเราต้องเพิ่มน้ำหนักไหมอ่ะ
ดีใจดีใจ
เออ
ดีใจ
เอออ่ะหนัง
ดีใจเขาวหลังไปเที่ยวน้ำหนักเพิ่มต้องดีใจ
นี่
อ่า
โอเค